เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมลูกเดินไกลมากค่ะเหนื่อยมาก
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะพบกับช่องพายบุญหลายจ่อยนะคะ อันนี้อาบน้ำเนาะเตรียมตัวจะไป ร่วมงานนะคะทางนู้นเขาแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว เขามาในธีมชุดอันนี้นะชุดสงกรานต์ เราไม่รู้ว่ามาในธีมชุดสงกรานต์จะได้เอาชุดลูกชายมาให้ใส่ ทางนี้นะพี่บัวกับ พี่บัวพลอยแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสียดายมากเลยไม่รู้ว่ามันในธีมชุดสงกรานต์พอดีลูกชายเรามีอยู่ชุดหนึ่ง เลยไม่ได้ใส่เลย <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายเนาะ ไปกันครับไปกันครับ พาเด็กๆเดินเล่นก่อนนะคะ หมอ ฝั่งนู้นพี่อรไทยกำลังอันนี้อยู่ กำลังแต่งตัวอยู่ รอพี่บัวพลอยกับพี่บัวก่อนนะคะ อากาศที่ครึ้มๆไม่มั่นใจว่าจะเสร็จงานไหมกลัวฝนตกก่อนมากเลย
ทางคุณก็ไปบนแล้วนะ
ไหน อ๋อแล้วแต่มูห้าวตีทวางสัตว์
บ้าอันนี้มีฮอตอรไทยพะนะ บ้าผู้ใดยืมกับผู้ใดตัวสนะ
ชอบครับชอบชอบเพราะเมื่อคืนกินแต่สับปะรดนะ
นั่นเป็นยังยัง
ต้นสับปะรดนะ
หลังอัน ขาหลังหน่อยขาหลังสั่ง มันคือเตะขาหลัง
พญายพญายอย่าเข่าใกล้สร้างสร้างที่เตะ จะได้จะให้ผู้เฒ่าไปเล่นสร้างทั้งนั้นก็ได้ เอาแซว แซวอ่ะ พ่อพี่สองคำพ่อพี่สองแท่งนะ
นั่น
หมูเขาใส่สูตรเบอร์ด้าจอยมาใส่ผู้เดียวกับเด่นอยู่ผู้เดียวละ ปะปะ ย่างก่อนเด้อ สร้างน้อยไปซ่า <laughs> สร้างน้อยย่างซ่าก็มู ไปเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ ที่งานเลยเนาะ ก็แม่นางก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> เดินมาไม่ทันลูกชายกับคุณแม่เข้าไปข้างในงานแล้ว เรามางานนะคะเปิดตลาดนัดสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะ ของดีโอท็อปเมืองสุรินทร์นะคะเนี่ย สวยมากเลย ตลาดสีเขียวเนาะตลาดอินทรีย์นะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในแล้วก็ไปตามหาลูกชายกันนะคะ ไม่รู้ว่าลูกชายเราอยู่ไหนนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วลูกชายเห็นเด็กน้อยแล้วแบบ อันนี้เชียวรู้ค่ะ ช้างมาเยอะพอสมควรนะคะ ให้พี่บัวก็อยู่ตรงนี้ พี่บัวพลอยก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ลูกชายอยู่ตรงนี้ ลูกชาย มารับจ็อบเสริมนะครับ <laughs> ช่วยเขาตัดช่วยเขาขุดหญ้า มารับจ็อบเสริมช่วยเขาขุดหญ้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกชายเราหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกชายเราหน่อยนะครับ น้อยครับ น้อยครับผม ครับ เฮ้ย เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมลูกเดินไกลมากค่ะเหนื่อยมาก <laughs> เดินตามลูกชายไม่ทัน อยู่ไหน เดี๋ยวไปเอาอาหารให้ลูกชายเรากินก่อน มีแขกมาป้อนกล้วยด้วยนะครับ ขออีกครับ ขออีก หนูหิวครับ <laughs> ครับครับครับเดี๋ยวไปเอา ต้นสับปะรดมาให้ลูกชายก่อนนะครับเนี่ย เฮ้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 น้อยน้อยไหนไหนไหน อ่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อครับ
ไปยังได้ยัง น้อย
บรรยากาศค่อนข้างอันนี้มากเลย อึมครึมครับอึมครึม ขุดหญ้าเขาแล้วครับ ขุดหญ้าเขากินแล้วครับ สับปะรดก็ไม่แตะเลยทีนี้ โอ้ย ไม่แตะสับปะรดไปขุดหญ้าเขากินแล้วครับเดี๋ยวพี่พลอยพี่บัวอยู่ฝั่งนี้
ครับนั่นแหละ ลูกเขายังเก็บไม่ได้เก็บ
จะเล่นอย่างเดียวเลยมดสิครบมือดูค่ะมดเต็มเลยจะมาเล่นมดสิครบมือลูก คนหู ก็สรุปนะคะ ลูกชายเรา เด็กสุดค่ะ เด็กสุดในงาน <laughs> เด็กสุดในงานนะครับ งานนี้ ดูดากดูดาก ดูพี่พลอยไปจกปากพี่พลอยพี่พลอยกินอะไรครับขอผมกินด้วยครับ <laughs> ไปนู่นแล้วครับของตัวเองไม่กินนะครับ พ่อ เอาไปหันนะ พี่พลอยกินไม่พูดอะไรเลย เขาเปิดงานแล้ว ฝั่งนู้นเปิดงานแล้วนะ ได้กินกล้วยดูตาเหลือกตาเหลือก <laughs> ห่วงกินมากเลย น้อยน้อยกลัวลูกชายตื่น เดี๋ยวพ่อต้องขึ้นนะคะเพราะว่ากลัวเขามีผู้มีอะไรเนาะเพราะเราไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งเราล่วงหน้านะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเขาจะแจ้งล่วงหน้าแต่อันนี้ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเราก็เลยยังไม่รู้นะคะว่าจะมีผู้ไม่มีผู้เนาะเดี๋ยวพ่อขึ้น ประคองปลอบใจข้างบนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอกันนะรอให้เสร็จงานนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี้ย ก็คือ เรายังไงเราก็ต้อง ได้กลับไม่นี่อยู่แล้ว กลับช้าอยู่แล้ว
ด้วยเท่า เนี่ย
ตอนนี้ก็ขบวนเริ่มเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเขาน่าจะเดินอ้อมกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกหรือเปล่าแม่นางก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ก็กำลังรออยู่ ลูกชายเราก็เดินปิดท้ายนะคะเพราะว่า <laughs> คงเดินพร้อมเพื่อนไม่ได้จริงๆเนื่องจากว่า กลัวไปดูเห็นไหมคะ กลัวไปเตะขาหลังเขาเนี่ย แดดกำลังเริ่มออกมานะคะไม่รู้จะเป็นอะไรยังไงเนาะ อันนี้ช้างแฝดเขากำลังถ่ายรูปกันนะคะ ดูลูกชายเรา น้อยครับน้อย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  น้อยครับ น้อย ให้คุณแม่ถ่ายรูปสวยๆก่อน ลูกชายเราไม่ให้ความร่วมมือเลย <laughs> ขี้ดื้อน้อยของแม่ไม่ยอมให้ความร่วมมือเลย ดูแดดค่ะแดดแดดมา น้อยลูกไม่เขาลูก โอ้นี่แหละค่ะทำไมถึงได้เดิน หลังท้ายเขาก็เพราะอย่างนี้นะเห็นไหมคะเฮ้ อันนั้นก็จะแวะเอาเบอร์สุยางไว้ <laughs> ร้อนครับร้อน อันนี้มันค่อนข้างอบอ้าวแล้วตอนนี้ สายปาดครับสายปาดช้างเยอะครับ คนอยู่ทางหลังสั่งอ่ะดิ
คนเยอะมากครับ ไม่มีที่จะเดินให้ช้างเดินนะครับแต่ที่ให้ช้างวิ่งครับ
<laughs> ก็น่าจะเดินไปถึงนู้นนะดูออมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มไกลเรื่อยแล้วแม่นางว่ายังไงแม่นางก็ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเอาเดินเราเดินกันแค่นี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพราะว่าดูแลเหมือนกับเขาพาช้างเดิน ถ่ายรูปซะมากกว่านะน่าจะให้มันถึงเขาเรียกอะไรนะ ถ้าถึงเวลา10 โมงอ่ะ มีช้างแสดง ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะช่องพลายบุญหลาย จ่อยเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีนะจ๊ะ